ศึกชิงแชมป์ความเป็นกระบี่มือหนึ่งข้าวมันไก่แห่งมลรัฐสามกษัตริย์เชียงใหม่ มุมแดง เกียรติโอชา และมุมน้ำเงิน กฤษโอชา มาอู้เถิงเรื่องของก๋านชิงความเป๋นหนึ่งของจ้าวยุทธจักรข้าวมันไก่ ณ มลรัฐสามกษัตริย์เชียงใหม่ มีบรรดา FC นะครับ ถามถึงว่า เออ เนี่ย ช่องขี้เล่าร้านลาบปามากิ๋นข้าวมันไก่ตี้สามกษัตริย์ ก็มาว่าเจ้าไหนลำเหลือกั๋น วันนี้ผมมาสัประยุทธ์มาดูกั๋นเลยว่ามีอะหยังพ่องตี้มันแตกต่าง จุดเด่นจุดเป๋นรองกั๋นยังไง เอามาวิเคราะห์กั๋นก่อนนะ สิ่งแรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือ ข้าวมัน ข้าวมันเนี่ย โอ้ ผมบอกเลยนะ ผมนั่งกิ๋นเกียรติก่อนเนาะ ในฐานะมุมแดง เกียรติโอชาสำหรับข้าวมันไก่เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเป๋นข้าวหอมมะลิเก่าเรียงเม็ดนะครับ เรียงเม็ด แต่เรื่องของความนิ่มเนี่ย ผมต้องยกให้ทางด้านกฤษโอชา อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าผมชอบความนิ่ม เพราะว่ากฤษเขาใช้ข้าวเสาไห้ พอนานๆ ไปเนี่ยมันจะนิ่ม เพราะข้าวเสาไห้ธรรมชาติมันจะเป๋นข้าวแข็งๆ แต่พอมาทำเคลือบในลักษณะของก๋านหุงเป๋นข้าวมันไก่ ทางด้านกฤษดูจะนิ่มดังดรุณีแรกแย้ม มาส่วนเรื่องของไก่ต้มและไก่รวมกันบ้าง โอ้ อันนี้ผมสั่งจานเต้ากั๋นเลยนะครับ เปิ้นฮ้องว่าจานละ 100 บาท จานละ 100 บาทเนี่ย ทางด้านของเกียรติโอชาเนี่ย ทางด้านเท็กเจอร์ รสชาติ ผิวสัมผัสเนี่ย ดูจะเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเทียบกับทางด้านของกฤษโอชา จานละ 100 บาทเหมือนกัน ส่วนเรื่องของเครื่องในนี่ก็พอเห็นชัดครับ เกี่ยวกับเรื่องของความจุยซี่นะครับ มีน้ำมีนวล แล้วก็รวมถึงทางด้านไก่กรอบด้วย ไก่กรอบนี่ทางด้านเกียรติโอชานี่ยังกรอบนุ่มอยู่เลย แต่พอเป๋นกฤษเนี่ยมันจะมีลักษณะของความเหี่ยวละ อันนี้แล้วแต่เคล็ดลับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไก่เปล่ารวมผมยกให้เกียรติโอชาผ่านนะครับ มาถึงน้ำจิ้มบ้าง น้ำจิ้มนี่ก็ถือว่าเป็นอาวุธเด็ด บ้างก็บอกว่าถ้าไม่มีน้ำจิ้มรสเด็ดอยู่ไม่ได้สำหรับร้านข้าวมันไก่ ส่วนเรื่องของน้ำจิ้มเนี่ย โอ้ ผมดูแวบแรกนะ จิ้มเข้าไป เต้าเจี้ยวนี่เป๋นสูตรเฉพาะเลยครับ มันเข้มข้นครับ น้ำจิ้มถ้วยเล็กๆ เนี่ยเอาอยู่ สำหรับผมนี่ชอบความซาบซ่าน ก็ต้องเติมพริกกับขิงลงไป โอ้โห อันนี้พอมานั่งชิมสองเจ้าด้วยกันนี่นะ รู้เรื่องเลยครับ น้ำจิ้มนี่ต้องยกให้เกียรติโอชาผ่าน ส่วนเรื่องของน้ำซุปนะครับ ผมต้องบอกว่า โอ้ น้ำซุปนี่มันก็บ่มีก็บ่ได้เนาะ ถ้าผมชอบแต๊ๆ นะ ผมอาจจะเป๋นคนหัวโบราณนะ ผมชอบน้ำซุปสไตล์แบบคนจีนแต๊ๆ มันจะมีกลิ่นมะนาวดอง โรยๆ โรยลาลินมานิดๆ ส่วนน้ำซุปของกฤษโอชาเนี่ย มันเป๋นน้ำซุปซี่โครงไก่อะนะ แล้วแต่ชอบแล้วกัน แต่ผมชอบในแนวมีจีนๆ หน่อย ผมยกให้น้ำซุปเกียรติโอชาครับ ทางด้านหมูสะเต๊ะนี่มันของมันคู่กันกับข้าวมันไก่เนาะ หมูสะเต๊ะ 50 บาท เกียรติโอชาอยู่ที่ 8 ไม้ สำหรับกฤษโอชาอยู่ที่ 10 ไม้ ตกไม้ละ 5 บาทเนาะ มาเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เลยนะครับ ผมยังถูกอกถูกใจเรื่องของหมูสะเต๊ะมันมีมันติดๆ มานิดๆ นิ่มๆ เนาะ ส่วนเกียรติเนี่ยเปิ้นจะมีแบบแน่นๆ น่ะ ผมรู้สึกมันแน่นแล้วมันเหนียวหนึบล้ำไปนะ เทียบกับหมูสะเต๊ะมันเป็นของกินเคียงกินเล่นเนาะ ตัวหมูสะเต๊ะผมให้ทางด้านกฤษโอชาผ่าน มาถึงน้ำจิ้มถั่วครับ เอ๊ะ น้ำจิ้มถั่วนี่ต้องบอกว่า โอ้โห เฉือนกันนิดๆ หน่อยๆ นะ น้ำจิ้มถั่วผมถูกใจที่กฤษโอชาผ่านครับ มาถึงอาจาด อาจาดนี่ก็คือมีแตงกวา มีหอมแขก หอมแดง แต่พอเป็นอาจาดเนี่ย ผมกลับชอบที่เกียรติโอชาครับ เกียรติโอชาดูดีแล้วก็ดูรสชาติดูเป็น international มากกว่า กฤษโอชาเนี่ยมันดูเฉาๆ มันดูคล้ำๆ เอ๊ะ แปลกๆ ดี โดยรวมแล้วหมูสะเต๊ะผมให้ทางด้านกฤษโอชาชนะไปในมุมนี้ครับ มาสรุปรวบรวมเรื่องของรสชาติกันหน่อยครับ รสชาติผมให้เกียรติโอชาผ่านครับ มาดูเรื่องระบบการจัดการเนาะ แล้วก็เรื่องความสะอาดสุขอนามัยนะครับ ก็ร้านขายดีมันก็ต้องแบบรีบกินรีบไปรีบใช้อะนะ แต่โดยรวมๆ แล้วตั้งแต่ภาชนะนะ ช้อนส้อมเนี่ย ผมหันว่าทางด้านเกียรติโอชาห่อในพลาสติกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องมาเช็ดซ้ำนู่นนี่ ถ้าเทียบกับอีกร้านก็คือทางด้านกฤษโอชา มันยังเป็นวาวอยู่นะ ที่สำคัญเวลาผมอยากจะทิ้งกระดาษทิชชู่ ไม้หมูสะเต๊ะต่างๆ เนี่ย ผมมองแล้วทางด้านเกียรติโอชาระบบการจัดการ แล้วก็การออกออเดอร์นี้ดูดีกว่านะครับ ผมให้เกียรติโอชา สำหรับเรื่องของราคาเนี่ย ราคานี่พอกันครับ แต่ที่มันแตกต่างกันก็คือปริมาณกับรสชาติอะเนาะ ถ้าปริมาณทางด้านกฤษโอชาได้เยอะกว่า ถ้าชอบเยอะไปที่กฤษ แต่ถ้าชอบแบบถูกอกถูกใจเรื่องของรสชาติก็ต้องให้ที่เกียรติครับ ในมุมนี้ผมให้เสมอกันสำหรับเรื่องของราคา แต่เรื่องของปริมาณผมให้กฤษโอชาผ่านครับ พอมาชิมสองร้านนี้แล้ว ขอตัดสินความเป็นแชมป์ยุทธจักรของข้าวมันไก่ ผมให้คะแนนอยู่ที่เกียรติโอชา ลูกเจ้าพ่อสามกษัตริย์ ชนะไปด้วยคะแนนเสียง 2 เขียงต่อ 1 เขียง มาเต๊อะ ร้านไหนก็ได้ มาเต๊อะ มันตึงลำ